ดวงชะตาห้าราศี จากนี้ไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูเหมือนว่าจะถือกำเนิดเกิดห้าราศีด้วยกัน ที่ดวงชะตาท่านจะแข็ง ดวงชะตาท่านจะเด่น ก็เปรียบเสมือนว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ท่านจะพบเจอกับความแคล้วคลาดปลอดภัย บุญเก่าเข้ามาเสริมจังหวะโอกาสดวงชะตาของท่านนั้น อยู่ถูกที่ถูกเวลามีกัลยาณมิตรห้อมล้อม ถือว่าห้าราศีในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นห้าราศีดวงแรงดวงแข็งดวงเด่น จะมีราศีใดบ้าง เข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับ อันดับที่ห้า ราศีมีน ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นขึ้นมาอย่างมากในช่วงปลายปี ชาวราศีมีนเป็นราศีที่จะถูกเกณฑ์จะถูกจัดให้อยู่ในลำดับของดวงชะตาที่ดีมาโดยตลอด ซึ่งถือว่ามีนัยสำคัญที่ชาวราศีมีนนั้นค่อนข้างที่จะมีดวงแรงขึ้นมาติดโผติดชาร์ตมาโดยตลอด เพราะชาวราศีมีนนั้นมีบุญเก่าที่ดี เป็นบุญเก่าที่เข้ามาเสริมเข้ามาหนุนดวงชะตา เป็นบุญเก่าที่สะสมมาในชาติปางก่อนชาวราศีมีนไม่ว่าท่านจะทำอะไร ก่อนที่ท่านจะประสบความสำเร็จ ตัวของชาวราศีมีนนั้นก็มักจะประสบพบเจอกับปัญหา พบเจอกับอุปสรรคมีสิ่งกีดขวาง เรียกได้ว่ากว่าจะสำเร็จกว่าจะลุล่วงนั้น ท่านจะต้องเจอกับบททดสอบเจอกับอุปสรรคล้อมหน้าล้อมหลัง ซึ่งบางครั้งก็เกือบทำเอาท่านแย่ได้เหมือนกัน แต่ในบางครั้งก็อาจจะทำให้ท่านเกือบจะยกมือยกธงขาว ในช่วงที่ผ่านมา แต่ท่านก็ผ่านมาได้ในทุกครั้ง ชาวราศีมีนในช่วงที่ผ่านมาหากท่านเกือบจะถึงทางตัน ท่านก็จะพบเจอกับทางออก เรียกได้ว่าหากหลังพิงฝาเมื่อไร ตัวท่านนั้นก็จะมีสติปัญญา คิดหาหนทางแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเอง หรือแม้แต่จะมีกัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป ดูเหมือนว่าอุปสรรคหรือปัญหามีโอกาสเกิดขึ้นระหว่างทางจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี แต่สิ่งที่ถือว่าเป็นมงคลที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนั้น ท่านจะพบเจอกับกัลยาณมิตรเข้ามาแก้ไขเข้ามาช่วยเหลือให้ท่านนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยรวมทั้งความสามารถความคิดความอ่านมันสมองความเก่งในตัวของชาวราศีมีนก็จะพาให้ตัวท่านนั้นหลุดพ้นจากกับดักหลุดพ้นจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ปลายปีท่านจะได้กัลยาณมิตรท่านจะได้ความสามารถของตัวเองเข้ามาถูกที่ถูกเวลานำพาให้ท่านนั้นแคล้วคลาดปลอดภัย ดวงชะตาที่ดีอันดับที่ห้าตกเป็นของราศีมีนถือว่าชาวราศีมีนนั้นดวงชะตาโดดเด่นเป็นลำดับห้าในช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นปีกันเลยทีเดียว อันดับที่สี่ ราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีดูเหมือนว่าดวงชะตาท่านนั้นจะมีออร่าดวงชะตาท่านราศีจับ ซึ่งถือว่าดวงชะตาดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างมากชาวราศีพิจิกนั้นถือว่ามีดวงชะตาที่เป็นมงคลเกี่ยวกับการเงิน และสิ่งที่ดีที่ตามดวงการเงินมาก็คือจังหวะโอกาสที่ดีของชีวิต ชาวราศีพิจิกไม่ว่าจะเริ่มทำกิจการหรือลงทุนทำอะไรสักอย่าง ท่านนั้นมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ เช่นอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านขายสินค้าบางสิ่งบางอย่างท่านนั้นก็จะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเพราะอยู่ในช่วงติดเทรนด์ติดลมบนหรืออยู่ในช่วงที่มีกระแสความต้องการของลูกค้าสูง แต่หากชาวราศีพิจิก หากเวลาใดที่ท่านรู้สึกอยากเปลี่ยนสินค้าอยากเปลี่ยนการค้าการขายก็ตัดสินใจหยุดหรือเลิกขายสินค้าที่ท่านอยู่แบบกระทันหันแต่ก็จะเป็นจังหวะพอเหมาะพอดีที่สินค้านั้นเกิดลดความนิยมลงเรียกได้ว่าเข้าถูกจังหวะออกถูกเวลาชาวราศีพิจิกมักจะมีจังหวะชีวิตที่ดี หยิบจับอะไรค่อนข้างที่จะมองเห็นประสบความสำเร็จถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นถือว่าเข้าถูกที่ถูกเวลาหลายสิ่งหลายอย่างนำพาให้ชาวราศีพิจิกนั้นแคล้วคลาดปลอดภัย เรียกได้ว่าในช่วงปลายปีนั้นโดดเด่นเรื่องการเงินยิ่งนัก ลงทุนหยิบจับอะไรค่อนข้างที่จะมีกำไรติดไม้ติดมือหรือแม้แต่จะหยุดจะยุติธุรกิจใด ก็เรียกได้ว่าออกถูกเวลาออกถูกช่วงหลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนัก เรียกได้ว่าชาวราศีพิจิกดวงชะตาของท่านในปลายปีนี้จะรักษาเงินรักษาทองของตัวท่านเองได้ดีนักแลเรียกได้ว่าจังหวะชีวิตโอกาสต่างๆค่อนข้างที่จะลงตัวค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบสำหรับชาวราศีพิจิก ดวงชะตาของท่านจึงถูกจัดให้เข้ามาอยู่ในอันดับที่สี่ อันดับที่สาม ราศีมิถุนชาวราศีมิถุนในช่วงปลายปีนี้ดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งขึ้นมาในทันทีท่านจะทำอะไรดูเหมือนว่าจะเข้าที่เข้าทางเป็นรูปเป็นร่างเรียกได้ว่าไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันชาวราศีมิถุนค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องการเงินในช่วงปลายปีดูเหมือนว่าจะหันซ้ายหันขวาท่านจะทำอะไรค่อนข้างที่จะเป็นมงคลกับตัวท่านยิ่งนัก เรื่องการเงินด้วยแล้วหากตัวท่านจะอาศัยไหว้วานใครหรือแม้แต่ท่านจะต้องพึ่งพาใครก็มีคนพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่านในทุกเวลาในทุกเมื่อ ก็ถือว่าในตอนนี้ท่านจะได้กัลยาณมิตรที่ดีหรือในบางเรื่องบางสิ่งท่านอาจจะยังไม่ได้เอ่ยปากพูดยังไม่ได้เอ่ยปากบอกแต่ก็จะมีกัลยาณมิตรเข้ามาปรากฏกายพร้อมที่จะช่วยเหลือท่านในทุกเวลาในทุกโอกาสก็ถือได้ว่าชาวราศีมิถุนนั้นไม่ได้เดินบนเส้นทางอย่างเดียวดายตัวท่านจะมีคนที่หวังดีคอยล้อมหน้าล้อมหลังประกบข้างทำให้ตัวท่านนั้นผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีก็ถือว่าในนาทีนี้ตอนนี้ชาวราศีมิถุนท่านจะได้คนใกล้ตัวเป็นกัลยาณมิตรเข้ามาหนุนดวงท่านอย่างแท้จริงทำให้ตัวท่านนั้นไม่มีผ่อนไม่มีเบาดวงชะตาท่านนั้นจะโดดเด่นเกินใคร นอกจากความสามารถของตัวท่านแล้วท่านยังได้กัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือเรียกได้ว่าดวงท่านจะแรงคูณสองโดดเด่นเป็นอย่างมากโดดเด่นเป็นที่สุดสำหรับชาวราศีมิถุน ดวงชะตาท่านจึงถูกจัดให้เข้ามาอยู่ในอันดับที่สาม อันดับที่สอง ราศีมังกร สำหรับชาวราศีมังกรถือว่าในช่วงนี้เป็นต้นไปจะเป็นช่วงที่หลายท่านค่อนข้างที่จะมีดวงชะตาที่แข็งแรงและดูเหมือนว่าการทำอะไรสักสิ่งสักอย่างนั้นจะเข้ารูปเข้ารอยเข้าที่เข้าทางกว่าในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างมาก เปรียบเสมือนว่าเป็นแมวเก้าชีวิต ชาวราศีมังกรหากจะพูดถึงเรื่องงานนั้นตัวท่านมีดวงการงานที่ดีถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะเคยเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนธุรกิจงานที่เคยทำมาทำงานในสถานที่ใหม่ๆหรือมาจับธุรกิจใหม่ๆในช่วงที่ผ่านมาก็มักจะพบเจอกับอุปสรรคบ้างแต่ในช่วงถัดจากนี้ไปดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีกว่าในช่วงที่ผ่านมา หากชาวราศีมังกรเป็นพนักงานหรือท่านทำงานประจำก็จะมีความก้าวหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏให้ท่านพบเจอ งานของท่านนั้นดูเหมือนว่าจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นหรือแม้แต่บางท่านต้องการโยกย้ายเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนการทำมาหากินท่านก็จะได้อย่างที่ท่านหวังหรือในบางท่านได้ย้ายได้ข้ามขั้วจากเอกชนไปเป็นราชการก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นเช่นกัน โดดเด่นสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงปลายปีขอให้ท่านนั้นมองไปที่การงานท่านจะทำอะไรค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นความก้าวหน้าความอุดมสมบูรณ์ในการงานนั้นจะบังเกิดกับชาวราศีมังกร เรียกได้ว่าตัวท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานครั้งใหญ่ในช่วงปลายปีนี้ และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำพาให้ท่านไปอยู่ในจุดที่มั่นคงกว่าเดิม ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นเปรียบเสมือนเป็นแมวเก้าชีวิต ทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือทำอะไรก็จะมีคนเสริม ดวงไม่ตกดวงไม่ติดขัดอย่างแน่นอนมีแต่จะเจริญก้าวหน้ายิ่งตัวท่านมีความมุ่งมั่นด้วยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะก้าวหน้าจะไปไกลกว่าที่ท่านคิด ต้องยอมรับเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นโดดเด่นจนขึ้นมาเป็นอันดับที่สอง ดวงชะตาของท่านแรงอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีมังกร อันดับที่หนึ่งแมวเก้าชีวิตตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ซึ่งดวงชะตาในช่วงนี้ถือว่าโดดเด่น และดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเปรียบเสมือนว่าทิศทั้งแปดทิศนั้นเป็นมงคลดีในทุกๆด้านดีที่สุด และจะดีแบบนี้ต่อไปตลอดถึงสิ้นปีและก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับท่านอย่างแน่นอน เป็นราศีที่มีดวงชะตาใกล้เคียงกันอย่างมากดวงชะตานั้นกินกันไม่ลงครั้งนี้จึงถูกจัดให้มีอันดับหนึ่งด้วยกันถึงสองราศี สองราศีนั้นก็คือ ราศีกุม และราศีสิงห์ซึ่งทั้งสองราศีมีดวงชะตาที่แข็งพอๆกันดวงตกยากมากหากรู้ว่าสถานการณ์ในการใช้ชีวิตต่างๆแค่ท่านเริ่มรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงคนรอบตัวท่านก็พร้อมที่จะเข้ามา support มีคนพร้อมที่จะเข้ามาสนับสนุนในช่วงทันเวลาพอดีพอดีหากจะมองถึงการงานการเงินก็มีคนพร้อมสนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ซึ่งทั้งสองราศีนี้ถือว่าแรงพอๆกันและในช่วงถัดจากนี้ไปดูเหมือนว่าทั้งสองราศีนี้จะได้รับการสนับสนุนจากบริวารจากลูกน้องจากคนใกล้ตัวเรียกได้ว่าคิดสิ่งใดงานท่านก็จะเดินงานท่านก็จะก้าวหน้าหากติดขัดเรื่องเงินก็มีคนพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือหรือแม้แต่ท่านจะหาหนทางหลุดพ้นจากอุปสรรคหลุดพ้นจากกับดักของการเงินได้ เรียกได้ว่าทำอะไรถนัดถนีทั้งสองราศีนี้ ดวงชะตากินกันไม่ลงแรงทั้งสองราศีอยู่ในช่วงเวลาที่ดีแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงทรัพย์สินทรัพย์สมบัตินับแต่นี้ไปจะมีเพิ่มจะมีพูนจะมีคูณจะมีทวีเข้ามาก็ถือว่าดวงชะตาของทั้งสองราศีนี้ทั้งราศีกุมและราศีสิงห์ อยู่ในช่วงเวลาที่พีคที่ดีก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น โดดเด่นดวงชะตากินกันไม่ลงเรียกได้ว่าหากใครต้องการตั้งหลักปลักฐาน เชื่อว่าโอกาสมาถึงเวลาจังหวะทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวและยิ่งตอนนี้ได้ดาวพระเกตเข้ามาหนุนเข้ามาเสริมเข้ามาบวก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจยิ่งนักหากใครมีความตั้งใจที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวถือว่าโอกาสเหมาะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจดวงชะตาของชาวราศีกุมและราศีสิงห์นั้นถือว่าอยู่ในจุดที่พีคดีที่สุด ในช่วงปลายปีนี้ถือว่าดวงท่านแรงดีนักแล ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งแต่ละราศีที่ไม่ได้กล่าวมานั้นก็จะมีดีในด้านต่างๆที่แตกต่างไปจากห้าราศีนี้ ก็ถือว่าดวงชะตาของแต่ละราศีทั้งสิบสองราศีนั้นมีดีที่แตกต่างกันคนละด้าน แต่ในคลิปนี้ถือว่าราศีที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นราศีแมวเก้าชีวิตดวงแข็งดวงแรง โดดเด่นทั้งการเงินโดดเด่นทั้งการงานเรียกได้ว่าในช่วงครึ่งปีนี้ มีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสร่ำรวยสูงเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาซึ่งคำทำนายคำพยากรณ์นั้นเป็นศาสตร์ความเชื่อเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับแล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ